วันนี้นะคะกลับมาพร้อมกับ How to ที่ทุกคนขอเข้ามาเยอะมากนะคะ เพราะว่าป้อมมาทำ How to หนึ่งนะคะ ลงใน Reels ใน ไอ จี ใน Instagram ส่วนตัวนะคะแล้วก็ผลตอบรับดีมากนะคะ ผู้หญิงคนไหนที่แบบขี้เกียจแต่งหน้าแต่งหน้าไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยชอบมากนะคะ แล้วก็ขอเข้ามานะคะว่าขอ How to ตัวเต็มหน่อยเพราะว่าใน Reels อะมันสั้นมากนะคะ แค่ สามสิบ วิเอง วันนี้เราก็เลยจะมาทำ How to นะคะ แต่งหน้าในแอป Meitu นั่นเองค่ะ ถ้าใครเคยลองเล่นแล้วจะรู้ว่ามัน Amazing มาก แล้วมันก็เนียนมากนะคะ ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเองค่ะจะเริ่มจากการเข้าแอป Meitu นะคะ แล้วก็เลือก photo ค่ะ แล้วก็เลือกเซลฟี่นะคะ เพราะว่าเราเซลฟี่ตัวเองในหน้าสดไว้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเอารูปนี้เพราะว่ามันเห็นชัดดีนะคะ พอเราเข้ามามันก็จะมีโหมดให้เราเลือกนะคะ อยู่ สอง โหมด นั่นก็คือโหมด Beauty นะคะ หรือว่าโหมด Edit นะคะ ซึ่งถ้าเราจะแต่งหน้าให้กดเลือกโหมด Beauty นะคะ เราจะเห็นแถบด้านบนนะคะ ว่ามันมีให้เลือกหลายอย่างมากนะคะ
Look ก็คือ total look เลยแต่งหน้า total look ทีเดียวเลยนะคะ ถัดมาก็คือลิปสติกก็คือเลือกสีลิปสติกได้นะคะ brow ก็คือเขียนคิ้วนะคะ eyes ก็มีทั้ง eyeshadow eyelash นะคะ ปัดขนตา เติม eyeliner ก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยน contact lens ก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันพัฒนาแล้วนะคะ ถ้าอัปเดตแล้วเนี่ยมันจะมี double fold eyelid ก็คือเพิ่มตา สอง ชั้นก็ได้ด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น contour นะคะ contour ก็จะเป็นโหมดที่แบบ highlight contour shadow หรือว่า blush นะคะ ก็คือมีครบเลยนะคะ
เดี๋ยวป้อมจะเลือก Total Look ให้ดูก่อนนะคะสำหรับคนที่แบบอยากจะสะดวกสบายง่ายๆนะคะ ตัว Total Look เนี่ยก็จะมีลุคให้เราเลือกเยอะมากนะคะ แล้วแต่ลุคที่เราอยากได้ อย่างสมมติว่าถ้าอยากปากแดงเงี้ยเลือก Red Wine Look ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะธรรมชาติธรรมชาติหน่อย Natural หน่อยนะคะ ก็จะแนะนำเป็นโซนแบบ Smile หรือว่า Apricot ก็ได้นะคะ หรือว่า Appeal Glacier ก็ได้นะคะ หรือว่า Girl ก็ได้ค่ะ
โหมดพวกนี้จะเป็นโหมด natural look นะคะ ธรรมชาติใสๆเกาหลีเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นโหมดพวกนี้เลยนะคะ
ซึ่ง Total Look เนี่ยมันสามารถปรับความเข้มอ่อนของลุคได้นะคะ เราก็ปรับได้ตรง bar level ข้างบนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองแต่งเองดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันจะเนียนขนาดไหนแล้วก็ง่ายขนาดไหนนะคะ ซึ่งส่วนตัวชอบเริ่มจากการเลือกลิปสติก เพราะว่าพอเลือกลิปสติกแล้วว่า Total Look มันจะคุมโทนได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ป้อมจะลองเลือกลิปสติกโทนสีแบบชมพูพีชพีชอมส้มนิดๆนะคะ อาจจะเป็น โอ อาร์ หนึ่งศูนย์ นะคะ หรือว่า อาร์ เอส ศูนย์หก ก็ได้นะคะ สวยทั้งสองอันเลย เราเอาออกส้มๆหน่อยแล้วกันเนาะ เอาเป็น โอ อาร์ หนึ่งศูนย์ นะคะ เสร็จแล้วก็ปรับความเข้มอ่อนของลิปสติกได้เลยนะคะ ป้อมก็จะปรับให้มันอยู่กลางๆนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่คิ้วนะคะ เราก็เลือกทรงคิ้วได้เลยนะคะ ทรงคิ้วให้เลือกเยอะมากแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะคะ ถ้าให้แนะนำนะคะ ให้เลือกทรงคิ้วที่มันหนาขึ้นมาหน่อยนะคะ เราจะดูหน้าเด็กลงนะคะ อย่างป้อมเองอะชอบใช้เป็น Bushy หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกสีคิ้วได้ด้วยนะคะ สีน้ำตาลเข้ม สีดำ น้ำตาลอ่อนนะคะ หรือว่าสีบรอนซ์ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะเลือกสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วเราก็ปรับความเข้มอ่อนของสีตรง bar level เหมือนเดิมนะคะ ก็ลดลงมาสักเหลือสัก สี่สิบ ก็ได้ค่ะ ให้มันไม่ให้มันไม่เข้มเกินไปนะคะ หน้าเราจะได้ดูไม่ดุนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อที่ eye ค่ะ ซึ่งในส่วนของตาเนี่ย เวลาป้อมแต่งรูปจริงๆอ่ะ ป้อมก็จะใช้แค่โหมดของการเพิ่มขนตานะคะ แค่เพิ่มขนตา มันก็น่ารักมากแล้วนะคะ ไม่ค่อยใช้โหมด eye shadow eyeliner อะไรเงี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองเพิ่มเฉพาะขนตาให้ดูก่อนนะคะเราก็เลือกที่โหมด eyelash นะคะ เสร็จแล้วก็เลือกขนตาเบอร์ที่เราอยากได้เลยนะคะ ซึ่งเบอร์ที่ป้อมชอบใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ eyelash ศูนย์ห้า เสร็จแล้วเราก็ปรับความเข้มอ่อนได้เหมือนเดิมนะคะ เราก็กด save ก่อนนะคะ เพราะว่าเทคนิคส่วนตัวของเราอ่ะคือการใส่ขนตาสองชั้นนะคะ
ใส่ขนตาสองชั้นขึ้นน่ารักมากนะคะ เราใส่ชั้นแรกแล้วเราก็กด save ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วก็เข้าไปใหม่ เข้าไปที่ Make Up ใหม่นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Eye Eyelash นะคะ เพิ่มขนตาชั้นที่สองค่ะ ซึ่งเราชอบให้มันมีทั้งขนตาบนขนตาล่างนะคะ ขนตาชั้นที่สองที่เราจะซ้อนเข้าไปอ่ะ เราเลยเลือกเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เสร็จแล้วก็ปรับความเข้มอ่อนได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยแค่นี้ก็คือน่ารักมากแล้ว แล้วก็แบบ natural look เป็นธรรมชาติมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทา eyeshadow เพิ่มเติมกรีด eyeliner เพิ่มเติมก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ อ่ะก็กลับเข้ามาที่ eye เหมือนเดิมนะคะ กดไปที่โหมด eyeshadow นะคะ อย่างวันนี้เราเลือกเป็นโทนสีส้มใช่ไหมคะ ลิปสติกเราก็จะทาตาในโหมดโทนแบบสีส้ม สีน้ำตาลอะไรเงี้ย มันจะได้เข้ากับ total look นะคะ
เราจะลองเลือกเป็น พี โอ ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นส้มๆ อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาเป็น eye socket ก็ได้นะคะ eye socket เนี่ยมันจะเพิ่มความลึกของของเบ้าตาเราอะ่ะ มันจะได้ feel แบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ หรือว่าจะเอา บี อาร์ สองศูนย์ ก็ได้นะคะ บี อาร์ สองศูนย์ ก็จะเป็น smoky eye สีน้ำตาลแบบเบลอๆขึ้นไป อันนี้ก็สวยดีค่ะ
เราลองอันนี้ดีกว่าเนาะมันเห็นชัดดี โหมดถัดมาเป็นโหมดอายไลเนอร์นะคะ แล้วแต่เลยจะใส่ไหม แล้วก็เป็นคอนแทคเลนส์นะคะ
การใส่คอนแทคเลนส์นะมันช่วยเปลี่ยน total look ได้ด้วยนะคะ อย่างแบบถ้าเราใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาล ลุคเราก็จะดูหวานๆใส่คอนแทคเลนส์สีเทา ลุคเราก็จะดูดุขึ้นเซ็กซี่ขึ้นนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลองใส่คอนแทคเลนส์สีน้ำตาลดูนะคะ เนี่ยลุคเรามันก็จะดูหวานๆนะคะ ถ้าเราลองใส่สีเทาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะดูเซ็กซี่ขึ้นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้โหมดนี้เท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้ใส่คอนแทคเลนส์เท่าไหร่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในโหมดของตานะคะ ถัดมานะคะจะเป็นโหมดของ contour ซึ่ง contour เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น highlight shadow แล้วก็ blush นะคะ
ไฮไลท์ก็คือการไฮไลท์ส่วนที่สูงที่สุดของใบหน้านะคะ ตาม T-zone นะคะ หรือว่าโหนกแก้มนะคะ ต่างๆ ก็จะช่วยให้หน้าเราดูสว่างขึ้นมีมิติขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้หน้าเราดูมีมิติขึ้นนั่นก็คือการใส่ shadow นะคะ ตามกรามนะคะ หรือว่าสันจมูก หรือว่ากรอบหน้าต่างๆ เพื่อเน้นให้หน้าเราอะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น blush ค่ะ ก็คือการใส่สี blush on นะคะ
ซึ่งในโหมด contour เนี่ยก็มี total look เหมือนกันนะคะ ก็คือ ฉันใส่ blush ตรงไหนใส่ไฮไลท์ตรงไหนใส่ shadow ตรงไหนก็คือเขาคิดมาให้หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ง่ายนะคะ ซึ่งส่วนตัวป้อมใช้โหมดนี้เลยนะคะ ก็คือจะไม่ไปเลือก shadow blush แล้วก็ไฮไลท์แยกนะคะ มันอาจจะยุ่งยากนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือก total look เนี่ยมันง่ายแล้วก็เขาคิดมาให้แล้วนะคะ ว่าสวยนะคะ วันนี้เราเป็นโทนสีส้มใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ บี แอล สิบสองเนี่ยก็จะเป็นโทนสีส้มนะคะ หรือว่าถ้าจะเป็นโทนสีชมพู ซี โอ หนึ่งสาม ก็น่ารักดีนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็น บี แอล ศูนย์หก แล้วกันนะคะ เป็นโทนสีส้มอ่อนพีชพีชนะคะ แล้วก็ปรับความเข้มอ่อนได้เลยค่ะ แล้วก็ปรับประมาณมาที่ประมาณ หกสิบ นะคะ มันก็ยังเนียนอยู่มากๆเห็นไหมคะเสร็จแล้วก็กด save เลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะที่ป้อมชอบใช้ก็คือโหมดของการเพิ่มกระ มันทำให้แบบ look โดยรวมดูน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่กระกันดูนะคะ ก็กลับเข้าไปโหมดเดิมค่ะ คือโหมด contour นะคะ เราก็เลือกที่ Freckle ค่ะ มันก็จะใส่กระให้เราด้วยเนี่ย แล้วเราก็ปรับความอ่อนนะคะ ให้มันดูเนียนขึ้นนะคะ น่ารักมาก cute มาก เหมือนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เท่านี้เองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากๆใช่ไหมคะ แล้วก็เนียนมากๆด้วยนะคะ เราจะลองแต่งแบบหลายๆ look ตามที่เราอยากได้ก็ได้นะ พอเรารู้เทคนิคนี้มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมากนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ
อย่างป้อมเองในช่วงที่เป็นสิวนะคะ ก็ต้องงดแต่งหน้าแต่ว่ามันอาจจะต้องมีออกไปถ่ายงานบ้างอะไรบ้างนะคะ เราก็เริ่มเรียนรู้เริ่มค่อยๆฝึกมาเรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็คือชินก็คือไวมากนะคะ ป้อมเปิดร้านเสื้อผ้าใน ไอ จี นะคะ แล้วก็เป็นนางแบบเองถ่ายเองนะคะ บางทีเราก็รีบๆในตอนเช้านะคะ ต้องออกไปทั้งแต่งหน้าเป็นช่างภาพเองคอยดู production เองเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาแต่งหน้าเอง เราก็จะแต่งแค่แบบบางๆนะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูป
อย่างวันนี้ป้อมมีออกไปถ่ายงานนะคะ เราก็จะแต่งหน้าบางๆแค่ประมาณนี้ของเรานะคะ แล้วเราก็ออกไปถ่ายงาน
แล้วก็เอารูปนั้นนะมาแต่งในแอป Meitu นะคะ ก่อนที่จะโพสต์งานขายงานไปนะคะ ซึ่งมันง่ายแล้วก็สะดวกกับชีวิตมากนะคะ เราก็เลยทำ how to ลง Reels ใน ไอ จี ส่วนตัวไปนะคะ แล้วผลตอบรับก็ดีมากนะคะ ส่ง before after มาให้เราดูก็มีนะว่าแบบเอ้ยลองทำแล้วมันก็น่ารักดีนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ how to นี้ให้ดูกันนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ถ้าได้ไปลองทำลองใช้ได้ผลยังไงนะคะ กลับมาแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย bye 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 กด subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย เร็วโอ้